มันไม่ใช่ความบุคคลเขาเข้าถึงความสุขไม่ได้คุณเคน
ว่า พี่แขกรู้ได้ยังไงเขาอาจจะมีความสุขแบบอื่นก็ได้ครับถูกไหม
ความสุขยังไง
คุณ
จนเครียด
อืม รู้ กินเหล้า
จนเครียด
อืม
คนอาจจะบอกว่าอ้าวยูก็อยากกินเหล้าเยอะสิเป็นคนจนประหยัดหน่อยสิทำไม
ใช่ ประหยัดหน่อยสิกินเหล้าทำไม
สูบบุหรี่ทำไมเพราะเราสิ่งของเรานี้ทำให้ฟุ่มเฟือย
ถูกคนจะพูดแบบนี้แต่แขกถามคุณเคนอย่างนี้นะคุณเคนเป็นกรรมกรก่อสร้างตีซะว่าเดี๋ยวนี้ก่อสร้างอาจจะได้วันละ 500นะ
ใช่ไหมฮะ ครับ ครับ ฮะ ฮะมาแล้วครับ ฮะอย่างนี้
แขกไม่เอา300นะ
ครับ
500คุณทำงาน8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นใช้แรงงานตากแดดอยู่กลางแจ้งทั้งวัน
อืม ครับ
แล้วคุณเคนเหนื่อยมาก
อืม
ตกเย็นน่ะคุณเคนอยากจะทำอะไรถ้าไม่คลายเครียดด้วยการขอสูบบุหรี่สัก
ครับ
5-6 ตัว
อืม
ขอกินเหล้าสักครึ่งกลมขอกินเหล้าสักแบนหนึ่งแล้วแขกถามว่าถ้าคุณไม่สูบบุหรี่วันละซองไม่กินเหล้าวันละกลมคุณจะมีปัญญาซื้อบ้าน
อืม ครับ
5-6 ล้านบาทไหมมีไหม
อืม
ยังไม่กินเหล้าเลยนะ
ฮะฮะ
ไม่มีเพราะยังไม่กินเหล้าเลยนะ
ฮะฮะ
ไม่มี
I am wigless. Wigless.
ฉะนั้นใน mentality ของคนที่มีรายได้น้อยความสุขที่เขาเอื้อมถึง เหล้ากลมหนึ่งบุหรี่ซองหนึ่งมันเป็นความสุขที่เราพอจะเอื้อมถึงอ่ะคุณเคน
พี่แขกแต่ความอาจจะมองว่าเขาไม่อยากเห็นสูบไม่อยากจะสูบบุหรี่ไม่อยากจะกินเหล้าความสุขของเขาอาจจะเป็นการดูทีวีดูละคร
ก็ดูทีวีก็ได้
อ่านหนังสืออ่านหนังสืออ่านหนังสือ
But I hope I don't sound ridiculous. I don't know who this man is.
บ้าหรือเปล่ากูอยู่
อ้าว อ่าน นวนิยายประโลมโลกก็มีความสุขได้นะครับพี่แขก
เราไม่มีเวลาที่จะไปหาความบันเทิงการออกไปหาความบันเทิงคุณต้องมีเวลาอย่างน้อยคุณมีเวลาเดินทาง
อืม อืม ครับ
การอ่านหนังสือไม่เลยคุณเคนมันซับซ้อนเกินไปสำหรับการอ่านหนังสือ
แต่ถ้าอยู่มีทางเลือกมากกว่านั้นมีความสุขที่จะไปทำอย่างอื่น
แล้วทางเลือกใครจะเอาทางเลือกนั้นมาให้ฟังนะเขาพูดอย่างนี้คุณเคนเขาพูดว่า
มัน <laughs> เชิญ ขึ้นฮะ
it's
ขึ้นฮะ
Bitch, what you say?
อืม
สำหรับคนที่เขามีรายได้ต่อวันจำกัดจำเขี่ยแล้วมีชั่วโมงการทำงานอันยาวนานมากชีวิตนี้คุณไม่มีวันดีบ้านได้หลังหนึ่งชีวิตนี้คุณไม่มีวันจะซื้อรถได้คันหนึ่งต่อให้คุณจะประหยัดสักแค่ไหนต่อให้คุณไม่กินเหล้าแม้แต่หยดเดียว
มันได้มีความหวัง ครับ อืม ครับ อืม
แล้วทำไมล่ะทำไมฉันจะไม่แบบกรอกเหล้าเข้าปากเพื่อให้ฉันอย่างน้อยๆ3 ชั่วโมงนี้ก็มีความสุขคือความสุข3
ครับ
ชั่วโมงอันสั้นๆนี้มันยังเป็นความสุขที่จับต้องได้อะคุณเคน
อ่ะโอเคผมไม่เถียงเรื่องความสุขมันเป็นเรื่องรสนิยมส่วนบุคคลแล้วที่ยกมา
มันไม่ใช่ความบุคคลเขาเข้าถึงความสุขไม่ได
ว่า พี่แข้กรู้ได้ยังไงเขาอาจจะมีความสุขแบบอื่นก็ได้ครับถูกไหม
คุณเคน ความสุขยังไง
คุณอาจจะไม่ต้องเพื่อนผมหลายคนก็ไม่กินเหล้าเขาก็มีความสุขแบบอื่นได้
เขาไม่ใช่กรรมกรเพื่อนคุณเคนไม่ใช่กรรมกรคุณเคน
อย่างนี้ต้อง
You could back up a little bit.
Oh, wow.
เท่ากับว่าพี่แขกกำลังเขียนว่ากรรมกรเท่ากับต้องกินเหล้าอย่างนั้นเหรอครับ
ต้องลองไปมีเพื่อนเป็นกรรมกร แต่ว่ามัน
ถูกไหมฮะนี่คือสูตรสมการของพี่แขกเหรอมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นก็ได้นี่ครับถูกไหมฮะ
แต่แขกยังไม่เห็นทางเลือกอื่นแขกยังไม่เห็นทางเลือกอื่นแขกถามว่าคุณ
ฮะ ครับ เขาอาจจะเล่น Facebook ของเขาหรือเล่นอะไรในมือถือคุยโทรศัพท์กับแฟนสมมตินี่ผม
There's people that are dying.
พยายามยกตัวอย่างความสุขอื่นๆถูกไหมฮะ
แต่แขกไม่ได้บอกว่ากรรมกรทุกคนกินเหล้าแต่มีคนมาด่ากรรมกรที่กินเหล้าคือคุณเคน you take me wrongly อ่ะฟังผิดนี่เห็นไหมคะเป็นการใช้ logic แบบผิด
ครับครับ อ่า ครับ ไม่ได้ฟังผิด ก็พี่แขกพูดอย่างนั้น
ไม่คือแขกบอกว่าเวลากรรมกรกินเหล้าถ้ากรรมกรไม่กินเหล้าคุณเก็บเล็กผสมน้อยไปซื้อที่อยู่บ้านนอกแล้วเดี๋ยวคุณจะกลับไปอยู่บ้านดินแบบพี่จนจันไดไม่ว่ากัน
ผมที่รับโจทย์ฮะเชิญฮะ ครับ ครับ อืม
แต่มันก็มีกรรมกรที่กินเหล้า
ครับ
แล้วกรรมกรที่กินเหล้าก็จะโดนด่าว่า จนแล้วยังเหล้าสูบบุหรี่วันละซองสองซองชีวิตนี้จะลืมตาอ้าปากได้ยังไงแขกก็บอกว่าเฮ้ยโดยโครงสร้างทางสังคมแล้วคิดถึงใจเขาสิ
ฮะ อืม
แบบว่าแบกปูนมาทั้งวันน่ะ
อืมอืม
แล้วจะให้แบบนั่งรถไปดูหนังเหรอ แล้วโรงหนังอยู่ที่ไหนอยู่ในพารากอนอยู่เซ็นทรัลเวิลด์ แบบว่าแบบ set my foot into พารากอนเนี่ยก็โดนถีบออกมาแล้วคุณเคนประเด็นก็คือว่าอย่าไปด่ากรรมกรเวลาเขากินเหล้าหรือสูบบุหรี่
อ่ะ ไม่ได้ด่านี่ผมไม่ได้ด่าเลยผมแค่บอกว่าเขามีทางเลือกอาจจะมีทางเลือกแต่คนที่แก้ไขมันไม่ใช่คุณ
ไม่ แต่คุณ
คนที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องโครงสร้าง เรื่องความเหลื่อมล้ำเรื่องภาษีมันไม่ใช่คุณมันเป็นหน้าที่ของคนอื่นคุณทำได้คือไปเรียกร้องแต่ คุณไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรทำคือทำกับตัวเองซึ่งผมคิดว่าประเด็นนี้พี่แขกไม่ได้พูดผมยังคิดว่าผมยังเชื่อว่า ถ้าคุณไม่คิดแบบนั้นแล้วคุณจะคิดแบบไหนถ้าคุณคิดแบบเดิมๆแล้วคุณบอกว่ามีปัญหาใช่แล้วไงอะโซวอตอะก็มีปัญหาจริงๆอะทุกคนก็รู้แต่ถ้าคุณไม่ทำอะไรสักอย่างคุณจะยอมจำนนกับปัญหานั้นหรือ
คนที่คิดแบบเคนน่ะคือคนไม่เคยจน แล้วก็ไม่เคยต้องไปใช้แรงงานจริงๆแล้วไม่รู้หรอกว่าเขาอะความสุขของเขาอะหาไม่ยากแต่สำหรับคนที่เขาหาเช้ากินค่ำรับค่าแรงรายวันราคาที่จะรีแลกซ์มันไม่มีทางเลือกให้เขาสักเท่าไหร่
You done lost your damn mind.